หมูบะเต็ง เมนูอร่อยประจำร้านข้าวต้ม มีใครเคยสั่งทานบ้างครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีทำครับว่าเขาทำยังไง สูตรอร่อยเลยครับ อันนี้พ่อบ้านทำกินเอง ขั้นตอนง่ายๆเลยครับ วันนี้พ่อบ้านใช้หมู3ชั้น 1 กิโล เดี๋ยวเราจะหั่นเอาหนังเขาออกครับ เพราะว่าส่วนหนังเวลาเรากินไปแล้วเขาจะเหนียว เราก็หั่นออกแบบนี้ครับ หั่นเขาเป็นท่อนๆก่อนแล้วค่อยมาลอกเอาหนังเขาออกจะทำง่ายขึ้น จากนั้นเราก็จะหั่นเขาเป็นชิ้นเล็กๆครับ ประมาณ1เซนประมาณนี้ครับ ใช้3ชั้นเนื้อเขาถึงจะนุ่มครับ เนื้อส่วนอื่นเขาจะแข็ง กินกับข้าวต้มไม่อร่อย จากนั้นเราไปทุบรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยครับ แค่บุบๆ แล้วก็จะเอาลงมาผัดครับ พอเราผัดเขาหอมดีแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเอาหมูลงมาผัดครับ เนี่ยครับ ค่อยๆผัดไปไฟไม่ต้องแรงมากครับ พอเขาเริ่มหอมส่งกลิ่นดีแล้ว เราก็จะเอาหมูครับ ลงมาผัดกับรากผักชีกระเทียมพริกไทยของเราแบบนี้ครับ เราจะผัดเขาแค่พอสุกก็พอครับ เนี่ยครับผัดให้ได้ประมาณนี้ พอหลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำครับ น้ำเราจะเติมให้พอท่วมหมูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรุงรสแล้วก็ปิดฝาตุ๋นเขาไว้นะครับ พอเติมไปเรียบร้อย จากนั้นเราจะปรุงรสครับ ปรุงรสเขาด้วยเกลือ เราใส่ไปครึ่งช้อนชาครับ ตามด้วยน้ำตาลครับ แล้วก็น้ำปลาเราใส่ไป5ช้อนครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ จะเป็นดำหวานหรือซีอิ๊วดำธรรมดาก็ได้นะครับ เนี่ยครับ หลังจากนั้นเราจะคนเขาให้เข้ากันครับ พอเราคนเขาเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดฝาหม้อครับ แล้วก็จะตุ๋นเขาไปเป็นเวลา 30 นาทีครับ บะเต็งลักษณะก็จะเป็นหมูที่มีน้ำคลุกคลิกนะครับ รสชาติก็จะออกเป็นเค็มเป็นหวานนิดๆนะครับ พอเราตุ๋นได้น้ำงวดแค่นี้ก็พอแล้วครับ เรียบร้อยครับหมูบะเต็งของเรา น่ากินไหมครับ น้ำเขาก็จะเยิ้มๆแบบนี้ กินกับข้าวต้มหรือกินกับข้าวสวยก็ได้ครับ มีพริกลูกโดดสักหน่อยอร่อยเลยครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่จาน นี่ หมูของเราเป็น3ชั้นนะครับ ทุกชิ้นเขาก็จะมีมันแทรกอยู่ เขาก็จะนุ่ม เนี่ยครับ ลองไปทำดูครับเมนูนี้ทำไม่ยากเลย สามารถที่จะทำทีละเยอะๆ แล้วก็เก็บไว้ในกล่อง เวลาจะกินก็เอาออกมาอุ่น ก็สามารถกินได้ครับ ตุนไว้เป็นเสบียง ทำไม่ยากเลยครับเมนูนี้ วัตถุดิบก็จะมีแค่ไม่กี่อย่างครับ ใครจะใช้หมูส่วนไหนก็ได้นะครับ จะเป็น3ชั้น จะเป็นหมูส่วนอื่นได้หมดครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็ตามนี้ครับ ลองไปทำดูนะครับ